เฮ้อ ช่วงนี้ของก็ขายไม่ได้ออเดอร์ก็ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ หรือว่ามันมีคนกักตุนของเอาไว้ของก็เลยแพงวะ ทำไมต้องกักตุนสินค้าด้วยวะ
ถามได้ก็ต้องเอากำไรสิ
โอ้มาจากไหนเนี่ย
คนค้าขายถ้าขายขาดทุนก็เจ๊งหมดดิ หรือนายจะรับผิดชอบ
อ้าว พูดแบบนี้ผู้บริโภคอย่างผมก็แย่สิ
มีมาอีกตัวนึงดีกว่า
คุณมีสิทธิ์ในการตั้งราคาก็จริง แต่ไม่ใช่มาฉวยโอกาสโกงราคากันแบบนี้สิ
พ่อค้าคนกลางนะไม่ใช่นักบุญ สังคมประชาธิปไตยตลาดเปิดกว้าง มือใครยาวกว่าก็คว้าโอกาสเอาเองดิ
แต่สิ่งที่คุณทำอ่ะมันส่งผลกระทบต่อพวกผมนะ ช่วงนี้ใครๆก็ต้องการของ คุณทำกันแบบนี้อ่ะมันปล้นกันทางอ้อมเห็นนี่
เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดถ้าพ่อค้าคนกลางคำนึงถึงความพอดีในการทำกำไร และผู้บริโภคมีภูมิคุ้มกันในการวิเคราะห์สถานการณ์ราคาสินค้า และหากเราทุกคนมีเหตุผลในการแก้ปัญหา แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับ เยาวชนทุกคนที่จะมาเป็นพลเมืองในวันข้างหน้า ซึ่งจะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศต่อไป
เฮ้ยทำอะไรกัน